การให้ของทุกท่านในชีวิตประจำวันซึ่งเป็นการสงเคราะห์ทางวัตถุนั้นเป็นบารมีหรือยัง เพราะเหตุว่าการให้เป็นของประจำโลก การสงเคราะห์การช่วยเหลือก็มีอยู่ไม่ว่าจะ ชาติไหนภาษาไหน แต่ว่า เป็นบารมีหรือเปล่าสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการที่จะดับกิเลส การให้สักเท่าไหร่ก็ไม่ใช่บารมี และแม้ผู้ที่ได้เข้าใจพระธรรมแล้วและก็ยังมีการให้อยู่ก็จะได้พิจารณาว่าการให้ของท่านเป็นไปในแนวของบารมีหรือไม่ เพราะเหตุว่าการให้วัตถุ โดยที่ ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แม้แต่การเกิดในสวรรค์ เพราะเหตุว่าถ้ายังอยากจะมีสิ่งตอบแทนเช่นขอให้ได้เกิดเป็น เศรษฐีมั่งมีหรือว่าขอให้เกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆขอให้ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญขณะนั้นเป็นไปด้วยความหวังแต่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อละคลายความหวัง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าแม้การให้ของท่าน เป็นบารมีหรือว่าไม่ใช่บารมี เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นบารมีจริงๆก็หมายความว่าต้องถึงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งที่ดับกิเลส ต่าง จากฝั่งซึ่งเป็นฝั่งของกิเลสเพราะฉะนั้นการที่จะถึงอีกฝั่งหนึ่งซึ่งแสนไกล ก็ไม่ใช่ว่าจะถึงโดยง่ายแต่จะต้องมีความเข้าใจจริงๆว่าเป็นเรื่องของการละกิเลสเป็นเรื่องของการขัดเกลากิเลสเพราะฉะนั้นแม้การให้ก็จะต้องพิจารณาด้วยว่ามีการมุ่งหวังสิ่งใดหรือไม่ที่เป็นการตอบแทนถ้ายังคงหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดการให้นั้นไม่ใช่บารมีเพราะเหตุว่ายังเป็นไปกับกิเลส เพราะฉะนั้นการให้ที่จะเป็นการละโลภะต้องเป็นการให้เพื่อขัดเกลากิเลสคือไม่หวังสิ่งใดตอบแทนทั้งสิ้น นอกจากนั้นก็ยังจะต้องพิจารณาเรื่องของทานในชีวิตประจำวันตลอดนอกจาก วัตถุทานแล้วก็ มีการให้ที่สูงกว่านั้นคือการให้ธรรมะการให้ความรู้ความเข้าใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไปด้วย เพราะเหตุว่าการให้วัตถุสิ่งของถ้าจะพิจารณาแล้วนะคะเพื่อสงเคราะห์ผู้ที่ขัดสนยากไร้ เป็นเพียงปลายเหตุ แต่ว่าไม่ได้พิจารณาถึงเหตุที่ทำให้บุคคลนั้นต้องเป็นผู้ที่ยากไร้ และการที่จะเป็นผู้ที่ยากไร้เนี่ยค่ะก็เป็นผลของอกุศลกรรมซึ่งถ้าตราบใดยังมีอกุศลกรรมอยู่ก็ยังเป็นเหตุที่จะให้ ภพชาติของการเกิดมาเป็นผู้ยากไร้ต้องมีอยู่ เพราะฉะนั้นการที่จะสงเคราะห์จริงๆ นอกจากจะสงเคราะห์ทางด้านวัตถุแล้ว ก็ควรจะสงเคราะห์ ให้ถึงต้นเหตุ คือเหตุที่ทำให้เป็นผู้ยากไร้ โดยการที่ให้เข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง นี่ก็จะเห็นได้นะคะว่าชีวิตประจำวันที่จะสงเคราะห์ช่วยเหลือกันจริงๆเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะกระทำได้ทั้งในระดับขั้นของวัตถุทาน และในระดับขั้นของธรรมทาน ซึ่งเป็นการช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้มีโอกาสได้เข้าใจธรรมะถูกต้องและได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะด้วย และนอกจากนั้นการที่ทำให้บุคคลอื่นมีความเข้าใจธรรมะก็จะทำให้กุศลทั้งหลายเจริญขึ้นด้วย เพราะเหตุว่าถ้าไม่เข้าใจธรรมะกุศลอื่นๆก็เจริญไม่ได้ แม้แต่ในเรื่องของทาน ในเรื่องของศีล ในเรื่องของภาวนา